กระทรวงการคลังออกมายอมรับแล้วนะครับว่าร่างพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านเพื่อใช้ในโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตนั้นยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่าต้องเวียนประชุมในหลายที่ประชุมด้วยกันแต่ก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ยื้อเวลาแล้วก็มั่นใจด้วยว่าน่าจะทันส่งให้ครม.ภายในสิ้นปีนี้ครับ ความคืบหน้าการออกพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเผยว่ายังอยู่ระหว่างร่างคำถามเพื่อเตรียมส่งให้คณะกรรมการกฤษฎีกาตีความยืนยันว่าไม่ได้ต้องการยื้อเวลาเพียงแต่ตอนนี้ต้องรอคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่รับรองการประชุมก่อนจากนั้นต้องปรับใหม่ตามภาวะทางเศรษฐกิจล่าสุดที่สภาพัฒน์แถลงออกมาด้วย คุณจุลพันธ์ไม่กล้าตอบนะครับว่ากระบวนการยกร่างกฎหมายต้องใช้เวลานานแค่ไหนและไม่ยอมตอบว่ากฤษฎีกาจะใช้เวลาตีความส่งกลับมาได้เมื่อไหร่แต่บอกว่ากระทรวงการคลังยังคงตั้งเป้าหมายเดิมเอาไว้ครับว่าจะสามารถยกร่างพรบกู้เงินฉบับดังกล่าวและสามารถนำเข้าที่ประชุมครม.ได้ภายในปีนี้ครับ